What else? The minerals matter
แม้จะผลิตบัณฑิตด้านการเกษตรเพื่อไปคิดค้นเทคโนโลยีด้านการเกษตรเพื่อพัฒนาและยกระดับ
for the why is living
ชีวิตและรายได้ให้เกษตรกรแต่คณบดีคณะเกษตรมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์รองศาสตราจารย์วิจารณ์วิชุกิจก็ยอมรับว่าไม่สามารถตรวจสอบว่าสอดคล้องหรือตรงกับความต้องการของประเทศหรือไม่จึงเรียกร้องให้รัฐบาลวางแผนแก้ปัญหาภาคเกษตรทั้งระบบในระยะยาว
Inside living we plant is an autotroph. What does it mean, an autotroph?
ทุกรัฐบาลที่เข้ามาเนี่ยส่วนใหญ่ไปมอง ปัญหาเฉพาะหน้าหมดอะเพราะฉะนั้นเข้ามาทุกยุคทุกสมัยมาแก้ปัญหาเฉพาะหน้าหมดเลย เข้ามาเนี่ยเอา ปัญหาเด่นๆหรือเอา ปัญหาของเกษตรกรเด่นๆมาแก้แล้วก็ว่ากันไป แต่สิ่งที่เรามองถ้าเราเป็นนักวิชาการเนี่ยถามว่าเราอยู่ในภาคการเกษตรเนี่ย รัฐบาลไม่เคยมองแผนระยะยาว ไม่เคยทำแผนระยะยาวเลย แผนระยะยาวในภาคการเกษตรอยู่ตรงไหนไม่ไม่มีใครเห็น
รองศาสตราจารย์วิจารณ์กล่าวเพิ่มเติมว่าอนาคตของภาคเกษตรไทยจะต้องประสบปัญหาเนื่องจากคนไทยยังมีทัศนคติเดิมๆกับอาชีพเกษตรและเห็นภาพเพียงความทุกข์ยากและความจนทำให้ต้องจ้างแรงงานต่างด้าวมาเป็นแรงงานภาคเกษตร
ประเด็นของเกษตรกรเองก็คือว่าอายุตอนนี้เฉลี่ยเนี่ยห้าสิบอัพทั้งนั้น คำถามคือว่าแผนระยะยาวในการที่จะดึงคนเข้าไปอยู่ในภาคการผลิตเนี่ยมีมากหรือยังมีหรือยังก็ยังไม่มีกลายเป็นว่าเราใช้ต่างชาตินั่นแหละ เราใช้พม่าเราใช้คนต่างชาติมาช่วยหมดเลย ถูกไหมเพราะฉะนั้นการขึ้นค่าแรง ถ้าถ้าเป็นไปได้ผมก็ไม่แน่ใจคนไทยจะกลับมาอยู่ในภาคการเกษตรหรือเปล่าตรงนั้นนะ เพราะว่าเริ่มเริ่มคุ้นเคยกับการทำงานที่สบายกว่าถือว่างานเกษตรเนี่ยมันเป็นงานที่อีกแบบหนึ่งแล้ว ในขณะเดียวกันทุกปีเนี่ยก็เด็กมาเรียนกับเราก็มาเรียนผ่านเรียนผ่านตลอดคำถามคือว่าแต่ละปีผมควรจะผลิตเท่าไหร่ให้มันพอ นี่ยังไม่ได้พูดถึงทั้งประเทศนะ ทั้งประเทศเนี่ย มหาลัยที่ ผลิตบัณฑิตทางสาขาเกษตรเนี่ย ตัวเลขที่ที่ที่อยู่ในมือตอนนี้เรามีตั้งยี่สิบเจ็ดคณะแล้ว ปีหนึ่งผลิตเป็นหมื่นคนอะ เป็นหมื่นคนอะคำถามว่าหนึ่งหมื่นคนเนี่ย เขาทำงานได้หมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่า แต่เรารู้ตัวเลขว่าโดยเฉลี่ยเนี่ยมันตกอยู่ประมาณ หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คำถามที่เหลือเขาไปทำอะไร
สิ่งที่สำคัญมากไปกว่านั้นที่คณบดีคณะเกษตรยังกังวลคือเกษตรกรในปัจจุบันจะมีอายุเฉลี่ยที่ ห้าสิบ ปีขึ้นไปรัฐบาลจำเป็นต้องเห็นภาพอนาคตเพราะการเข้าสู่ประชาคมอาเซียนในอีกไม่กี่ปีข้างหน้านี้จำเป็นต้องปักธงว่าอีกสิบปีข้างหน้าภาคเกษตรไทยจะเป็นอย่างไร
เราก็มาแก้ปัญหาเราเองพอเล่าเฉพาะของเราปั๊บเนี่ย แต่แทนที่เราจะผลิตเรื่อยเปื่อยเราก็ไปเน้นเอาคนที่มีคุณภาพมาเรียนกับเราผลิตให้มันเป็นคุณภาพอีกแบบหนึ่งขึ้นมา ให้มันอยู่พูดง่ายๆก็คือว่าใน หนึ่งหมื่น คนที่จบเราไปสร้างคนให้มันอยู่ใน layer บนๆเราไม่อยากสร้างคนให้อยู่ layer ล่างๆเอาอย่างนั้นดีกว่าณวันนี้ ทุกคนรู้เอาระดมสมองกันมานั่งคุยกันว่าอีกสิบปีข้างหน้าภาคการเกษตรจะมีหน้าตาอย่างไร เพราะฉะนั้นภาพที่ออกมาเขาบอกเป็นสามภาพด้วยซ้ำเขาบอกเป็นภาพไม้ล้มเป็นภาพไม้เลี้ยง เป็นภาพ ไม้ป่า มีสามภาพแต่ละภาพจะมีคำอธิบาย ว่าถ้ารัฐบาลไม่ทำอะไรเลยทั้งท่านไม่มีปัจจัยอะไรเยอะแยะหน้าตาจะเป็นอย่างนี้อีกสิบปีข้างหน้าถ้ามีการทำตรงนั้น มันก็จะมีภาพอย่างนี้แล้วถ้าอะไรอย่างนี้มันก็จะมีภาพให้เห็น ผมก็ยังไม่แน่ใจระดับนโยบายหรือคนที่เกี่ยวข้องจะนำไปใช้มากน้อยแค่ไหนเหมือนกันแต่ว่า มันก็เป็นภาพสะท้อน พอสมควรมันอาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่อย่างน้อยที่สุด มันก็คงเป็นแนวทางให้ผู้ที่เกี่ยวข้องสามารถจะ จะอย่างน้อยมีคนช่วยกันคิดช่วยช่วยกันคิดช่วยกันมองแล้วมาบอกให้ฟัง
ถึงแม้ ทางคณะเกษตรจะผลิตบัณฑิตได้หลายหมื่นคนต่อปีแต่ก็ยังมองว่าผู้ที่ต้องการเรียนรู้และนำไปประกอบอาชีพจริงๆยังมีน้อยทางมหาวิทยาลัย
That already mentioned, carbon dioxide from the air is Why do they have these essential elements
จึงมีการเปลี่ยนการเรียนการสอนโดยเน้นคนที่มีคุณภาพทางด้านนี้มากขึ้น
are available? Uh, inorganic nutrients that available for the plants can be immobilized or can be fixed.